สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Yuto แต่วันนี้เราก็อยู่กันใน Roblox กับ map Honey Piece นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนทำ Cid ในอัปเดตล่าสุดนี้นะครับผม เพิ่งอัปเดตมาเมื่อวานนี้เลยครับผมผมก็เพิ่งเล่นได้เมื่อคืนนี้ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนทำไปทีละขั้นตอนก่อนเลยนะครับผม ก่อนอื่นก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับผมให้เรามากดที่ตั้งค่าตรงนี้จะมี redeem code ตัวนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะแปะไอ้โค้ดไว้ล่างคลิปแล้วก็ขึ้นบนหน้าจอนะครับผม โอเค เมื่อ พร้อมแล้วเราไปกันเลย ก่อนอื่นให้เรามาที่จุด teleport ตรงนี้ครับผม แล้วก็ไปที่ Atomic Island อันแรกนะครับผม เราตรงมาที่ NPC ของเซตกันเลย เดี๋ยวผมจะพาดูว่ามันใช้ทำอะไรทำบ้าง เมื่อคุยแล้วสิ่งที่ต้องใช้ทำก็คือเงิน 850,000 นะครับผม honey 7,500 ค่าหัว 50,000 นะครับผม แล้วก็ stone 250 อัน Atomic Shard 5 อัน Soul 25 อัน แล้วก็ Shadow Slime 25 อัน แล้วก็ iron 250 อันนะครับผม เงินกับ honey นี่วิธีฟาร์มง่ายๆเลยครับ ลงดันให้ผ่านนะครับผม ถ้าลงดันผ่านก็คือเราจะได้ honey มาทีละ500นะครับผม เงินก็จะได้ทีละ70,000นะครับผม ส่วนค่าหัวนี่ฟาร์มกับบอสทั่วไปครับผม บอสที่เกิดใน map ทุกๆ 2 นาทีนะครับผม จะเป็นบอสอิจิโกะหรือบอสอาริบูรุก็ได้ครับผม หรือว่าจะเป็นบอสโกคูก็ได้ครับ ส่วน stone นี่ให้เรามาตรงนี้ครับผม ให้เรากด E ใส่ตรงนี้เราก็จะได้ stone มาแล้วครับผม แล้วก็การเปิดE ใส่แล้วทำลาย stone ตรงนี้จะเป็นการทำ quest เปิดประตูตรงนี้นะครับผม มันให้อันทำลายหิน25 อัน แล้วก็ตีมอนพวกนี้100ตัวนะครับผม จะเป็นการเปิดประตู Atomic Shard เราจะหาได้จากในดันนะครับผม เดี๋ยวผมจะลงดันให้ดู อันนี้หาได้จากอิจิโกะครับ โอกาส drop 50% นะครับผม หรือว่า ลงในดันก็ได้ครับ โอกาส drop 25% อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมตีได้จากมอนพวกนี้ครับ โอกาส drop 1%หรือว่าเข้าไปในดันจะโอกาส drop 25% นะครับผม ส่วนเหล็กนั้นให้เราไปที่เกาะแรกแล้วครับผม แล้วก็ตีมอนในเกาะแรกจนกว่าจะได้250อันนะครับผม มีประมาณนี้ครับผม เดี๋ยว ผมจะ ลงดันให้ดูสักรอบก่อนนะครับผม ขอไอทำ quest แป๊บนึง ผมขอตัดไปตอนที่ผมเปิดประตูดันได้นะครับผม ผมลืมบอกสิ่งที่ต้องใช้ในการลงดันนะครับผมสิ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ จะมี ของคิซารุของเอสหรือของอิจิโกะและริบูรุนะครับผม สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งฟาร์มเวลตันผมแนะนำให้ใช้คิซารุนะครับผมหรือว่าเอสก็ได้ครับผมสองอันนี้ damage แรงแต่คิซารุจะใช้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็ไอถ้าใครมีอิจิโกะแล้วอิจิโกะก็เล่นดีเหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามันมี skill อมตะนะครับผม ริบูรุนี่จะทำ damage ได้เร็วที่สุดนะครับผมในตอนนี้นะครับ อันนี้ไม่ถ้ายังไม่ได้ซิดนะครับผมถ้าได้ซิดไปแล้วซิดก็จะดีกว่าหน่อยครับผม โอเค ส่วนไอคิซารุกับเอนี่หาได้จากการสุ่มในสุ่มผลในเกาะแรกนะครับผมโอกาส 1%นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะเปิดประตูได้แล้วนะครับผม นะครับ พอเราทำ quest เสร็จหมดแล้ว ตรงภารกิจตรงนั้นก็จะ reset ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็จะมีประตูอยู่ที่สะพานตรงนี้ครับ สามารถลงได้ถึง 6 คนเลยทีเดียว ถ้าลงเยอะก็เลือดมันก็จะเยอะขึ้นนะครับ เลือดมันก็จะเยอะขึ้น แต่ว่าไอ้มันก็ลงโซโล่ไหวนะครับ แต่จะใช้เวลานานหน่อย เดี๋ยวผมจะลอง ใช้ซิดในการลงดันให้ดูเลยนะครับผม เดี๋ยวขอตัดไปช่วงลงดันได้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงดันแล้วนะครับผม ในตอนนี้ก็ มันก็จะให้โหวตสตาร์ก่อนนะครับผมและไอคุณผู้ชมสังเกตตรงนี้นะครับผม มันจะมี drop rate บอกตรงนี้นะครับผม ซึ่ง Atomic โอกาส drop คือ 15%นะครับผม Atomic Shard Soul โอกาส drop คือ 25%แล้วก็ไอ Shadow Slime โอกาส drop คือ 25%นะครับผม โอเค สตาร์ทกันเลย อันนี้คือ skill Z นะครับผม อันนี้คือตีปกตินะครับ เป็นประมาณนี้ครับผม Atom Acid ไคโนมีทั้งหมด 5 skill นะครับ skill แรก การฟันรัวๆแบบนี้เลยครับ ส่วน skill X โอ้ผมไม่ได้เปิดเสียง เดี๋ยวผมขอเปิดเสียงก่อนนะครับ เป็นการปล่อยออร่านะครับผม ทำให้มอนติดซีซี ประมาณนี้ครับผม ดู skill C กันเลย skill C เป็น skill heal นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองให้มอนตีว่ามันจะ heal ได้เยอะขนาดไหน โอเค
我らはシャドウガーデン。影に潜む、影を狩る。
ตอนใช้ heal เราจะอมตะด้วยนะครับผม มาดู skill V กันเลยครับ โอเค มันใช้อมตะก่อนพอดี เป็นไอแอม Atomic ธรรมดานะครับผม เมื่อกี้มันบอลมันใช้อมตะก่อนผมเลยไม่ได้ดู damage เลย
我らはシャドウガーデン。影に潜む、影を狩る。
ถือว่าแรงมากนะครับ ตอนลงคนเดียวถ้าไม่ใช้ Cid นี่คือลงนานอยู่นะครับผม ผมชอบให้ที่เขาทำเสียงภาคใส่ทุก skill ที่ใช้ โอเค ตอนนี้ไม่มีอมตะแต่ผมใช้ Atomic เลย damage อยู่ที่1,400,000นะครับผม Atomic ผมเริ่มดูเลย skill Z damage อยู่ที่390,000นะครับ cooldown 4วิ skill X cooldown 6วินะครับ damage 650,000นะครับผม ส่วน skill C เป็นการ heal
我らはシャドウガーデン。影に潜む、影を狩る。
cooldown 16วินะครับผม heal มาได้ประมาณ 25% นะครับผม I am Atomic ก็ cooldown 25 26วินะครับผม damage ก็1ล้านกว่าเมื่อกี้เลยครับ ถือว่า cooldown เร็วมากเลยนะครับเนี่ย
我らはシャドウガーデン。影に潜む、影を狩る。
ทั้ง damage แรงทั้ง heal ได้ผมว่ามันเป็นอะไรที่โกงสุดๆแล้วตอนนี้ มาดู skill F กันเลยนะครับผม ผมจะใช้ใส่ Cid เลย เดี๋ยวผมขอหลบ skill มันแป๊บนึง มาดู skill F กันเลยนะครับ
遊びは終わりだ。仰ぎ見よ、そして知るがいい。地を砕き天をうがつ、我が思考にして究極たる最強無比の一撃を。
โอเค พอมาถึงครึ่งหลอดแล้ว มันก็จะขึ้นอย่างนี้ข้อความมานะครับผม ให้เรากดตัวเลขตามนี้นะครับผมนี่คือเลข1ครับผม 1 2 4 3 ให้เรากดตามนี้ครับ โอเค พอเรากดครบแล้วเราก็จะรอดนะครับผม ถ้าเรากดพลาดคือเราก็จะโดน damage นะครับ ตอนนี้ก็เราให้บอสใช้เสร็จนะครับผม
遊びは終わりだ。
cooldown เร็วมากเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวใช้ได้อีก แต่ว่าเสียเวลาตอนใช้ไปไหน ผมก็เลยไม่ค่อยกดใช้ตอน wave แรกๆนะครับ
仰ぎ見よ、そして知るがいい。地を砕き天をうがつ。我が思考にして究極たる最強無比の一撃を。
मैं आया टिका खड़ा जमा हिला सकता नहीं है कोई। हम हराम करके नींद है इनकी मनमानी से सोए अरमान है नहीं हो सकती इन अरमानी है जैसे हम करते बाबे ऐसा यहाँ करता नहीं है कोई, क्योंकि शो के स्टॉपर ठहरा देते चत्ता को तो कहना बेचादर और टांगे फैलाते और मजनू अपनी लैला के मैं हूँ डिमांड में आजकल जैसे सर पे सहरा है और जब भी देते हैं तो खाओ काफी गहरा दे
5,200,000นะครับและ cooldown อยู่ที่ 45 วิครับผม
Panther KFC.
ま、今回は本当に見るだけだけど。
โอเค เราก็ผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับผม รอบนี้ผมไม่ drop อะไรเลยครับผม แต่ว่าเราจะได้เงินมา 75,000 กับ 500 honey นะครับ ต่อตา ก็ประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับผมว่า Cid นี่สวยดีนะครับผมทำได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไอ วิธีการหาก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับผมขึ้นมันแต่ว่ามันใช้เวลานานนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับผมในวันนี้ สวัสดีครับ